ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพอๆกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลขลาวพัฒนาของเซียนหยวนตัวอีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับมื้อวันจันทร์เนาะพี่น้อง วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนหกแปด ลาวพัฒนาออก สองหกหก แปดสองแปด ครับเลขล่างก็ออกหกแปดเนาะพี่น้องเนาะ ครับออกตรงข้อสอพอดีเลยพี่น้อง ของเซียนหยวนงวดที่ผ่านมาก็เสียดายนะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ วันจันทร์ที่สิบห้ากันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งรูดสองกับเก้า มาสองพี่น้องจับคู่สองเจ็ดสองเก้า ศูนย์แปดหนึ่งแปด ออกสองแปดพี่น้อง ครับสีได้เนาะพี่น้องเนาะข้ามไปตัวหนึ่ง สองเจ็ดสองแปด เอามื้อนี้พ่อแต้มพามาตามต่ออีกเนาะพี่น้องเนาะ ครับกับลาวพัฒนาเซียนหยวนนะครับ ครับลาวพัฒนาเซียนหยวน
อืมฟ้อนกันตัว เราแขนมันตายกันขาลาด
ครับบนล่างวิ่งรูดพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้มันตัวด้วย
แต่มันโทรศัพท์จะเบิ่ง แปดกับเก้านะครับ หนึ่งสาม สองเก้า ห้าเจ็ด เจ็ดเก้า แปดสาม แปดสี่ เก้าสาม เก้าสี่ เก้าแปดนะครับ ครับเก้าชุดเก้าหางพี่น้อง สองเก้า ห้าเจ็ด แปดสาม แปดสี่ ครับเน้นสี่หางพี่น้อง ครับชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ เอาเก้าชุดเก้าหางมักชอบตัวใดก็พิจารณามึงได้พี่น้องเด้อ ครับที่สำคัญก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะครับเนาะ ครับวันพุธที่สิบเจ็ดกันยายนสองห้าหกแปดลาวพัฒนาเซียนหยวน บนล่างวิ่งโลดแปดกับเก้า ครับหนึ่งสามสองเก้าห้าเจ็ด เจ็ดเก้าแปดสามแปดสี่ เก้าสามเก้าสี่เก้าแปดนะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็เชเบิ่งกันได้พี่น้องเด้อ จันส่งมาให้นะครับ ลาววันพุธพี่น้องวิ่งแปดกับเก้า ครับนี่ครับ เน้นสองเก้าห้าเจ็ด แปดสามแปดสี่ ชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะเอามักตัวใดกับพิจารณาเบิ่ง ครับเซียนหยวน นะครับ ครับพ่อแต้มขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเซียนหยวนเนาะครับเนาะที่ได้ส่งตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนามาให้พ่อแต้ม ครับเอามาฝากพี่ฝากน้องเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านได้พี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เข้าขอให้ปัง พี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำหน้าคาม ครับสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนโชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม